ชมครับผมอยากจะให้เรามาดูความอัศจรรย์ของเด็กคนนี้นะครับ โอเคฮะอิคิวเริ่มเลยฮะ เริ่มเลยนะครับ ผมถือว่าอิคิวเป็นเด็กที่ ความจำดีเลิศนะเราสอนแค่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นอิคิวทำเองได้เลยนะครับ โอเคถูกต้องนะครับให้คะแนนเต็มนะครับ ผมว่าเรื่องจังหวะนี้คิวก็เข้าใจหมดแล้วนะครับแม้ว่าเราจะผสมยังไงนะครับอิคิวก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีนะครับที่ อิคิวก็น่าจะผ่านไปได้นะครับไม่ยากมาก แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะต้องมาดูเรื่องของการปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้เราจะพัก10 นาทีนะครับ